ยังไงดีเย็นตีไหมออกเปร่างกายเอาชัชะโอ้ยยังตีไหมว่าชัชชะเละ คนพยายามยู่ใส่ผมสำเร็จอยู่หันแม่ป่าวว่างสั้นใช่ไหม่มีมาผู้เดียวเลยไปซื้อขนาดพูดไ่ถือมองอ็ถึอมองนี่เนาะ คืนกลางเลยถามาไม่ต้องคืนมองกลา,า,มามงเลยเอาเงีไปเงียมเพ่อาโ,อโมันกเป็นเลนยเห็นไหมี่อวอ่า่าเบื่องนี้ม่หย,ยนย้ำยาขุยากง่ายเนยี่ยถามาณต้องเปื เอาไปน้ำนาตอนสร็จแล้นตอนตีไปแลแหวมือไปดิมีแต่มือ <c oughs> อ <c oughs> อ,อไรเยเยเป็นในพี่น้องสบายดีไ่ทุกคนวัดยิไมแห่งออกกันร่างกายเด้อกินข้นขาวแซ่บน้อนรักสุขภาพแพข็งแรงว่าสั่งะ โยนลงหนึ่งเด้อไปไกลๆโอ้โหไปไกลๆนี่ด้อตร้มนี่อ้าเฮ้อ เง e <importe où> ่ัได้แล้วมีสมาธิเลยแน่สุขัดตาต้องบนลูกน่าิวะไปตลมเลยองอันี่เี่ยงโต ไม่คึกด,ดีแล้วโอเคมันไปแล้วเนี่ยนี่นี่นี่เหื่อออกหมดจริงอะเนื่ออกอ,อกดีผ่าน <c oughs> มองในแขนซนะื่อๆ <c oughs> เราก็แสดงเราทำตัวเองหรอกไม่ได้บอกใูรหรอบอกตัวเองดีกล่าซื่อๆมองแขนซื่อๆโอเค ล right? okay. ุงนี okay. right. ่เปนดนตรีโอเคมีด้เห็น oh. ซ oh. ิแอลเด้แอลส้งแบเต้นสวิสนะโอเคตางลูกโอเคโอ้ค่ะตูบอกนี่บอกครับอ้ตูวนีไนี่เดี๋ยวหนอยแปดสิฝ่ายว้าวแบบด้เนีนวะมันดีเหมีเด้ไม่จบเันเด้ สบายดีว่าสันซะพอกันร่างกายเดินเดินกอลปใกล้ๆหนทางเลยเออใกล้ๆบ้านประมาณสิบนาทีนี่เดินไปเดินมาคนเดียว่อยผู้เดียวว่าสันซะเมียกับมาเลยสาะาลาโหหัวเหงาออกงอล้านเงาออกว่าสันซะพอกันใหม่ได้ซาลาลาสบายดี หลังจากตีกบมาละเมยหิวแล้วนี่ยวเลยมาแบบซื้อเอากระบับวะกระบับนี่มันอาหารของประเทศไหนมันของอินเดียบ่ะอินเดียอินเดียไหนไหนี่ว่าสจั๊บจันจันจันโลเมริชาติโอเมริฮาติจันเรจัน มัจราตีเสกอินเดียนี่นี่ๆบ่ทันไปเอ่อขมรมาเดหมกินหมกินคบับนํากันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆภาษาจ้ะอืมอันนี้ก็แจ่วเพิ่นเด้อแจ่วอันนี้ก็บ่ทัวอันนี้คืออันนี้ปิ้งซิ้นอืม โอเคเลยอืมเป็นเสื้อแบบนี้มีสลักข้อมเลยเนาะเข่าวมีสีขาวแล้วก็สีบราวน์เนี่ยอืมคะบ,บับคะบับอินเดียนาฮีนาฮีวาสันสนนนน์นาฮีเด้อน้ำน้ำวาสันส์เมื่อกี้นึกกันเด้อพี่น้องเด้อืมบุเรหเห็นดอกไปซื้อมามากเลยมากเลยอาหารอินเดียแซ่บ อยู่บ้านเขากับเบิร์นนังอินเดียตลอดนะเนาะนาฮินาฮิเลยสมัยตะกี้ห้าหกสิบปีหลังเบิร์นตัหนังอินเดียตลอดตลอดตลอดอันนี้มือแมนวีเลยเนี่เข่าทีเด้พี่น้องมือแมนวีได้มือแมนวีเข่าขีเข่าขียินเข่าข,อขอีอินเดีย,ยแซ่บเลยแซ่บจำมีแนวจำได้นหม อืมอืมอืมฉดน่ากินเยยังันน้นตี่จนกินใจออืมออืมอืมแบบนั้อืมกแียวบางจนเที่ยวเนาะอันนี้น้ำจิ้มเหรอ อะไรมันเพลดปะอะไรแบบสัดอนี้สิ้นใส่ปัืมนิ่ม นึง่งหอมหอมกนะีนะแข็นี่ขอเป็นินเดียหน่อยเนาสบายอืนนีเขา้าเขา้าเยิ่งมิดยาวๆเลยอืมอืมอืมัมบบ ไม่ยงยาๆเม็ดไม่เข่าเขาเเรื่องยาๆบ่ได้หูติงานหูเจ็บเจ็บเโดยโยออเอ้าสบายดีพี่น้องได้มากินกันเสียเข็ดลาลาล่าวาซาจา